ปากโอ้ยโอ้ย สวัสดีครับสวัสดีแม่ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะพาข้าวอาบน้ำกันนะครับผม มาครับผมมาครับพาน้องสาวอาบน้ำกันนะครับ นี่ นี่ เนี่ย ไป อาบน้ำกันครับ เฮ้ย แกพี่ดิ เอ๊ะนอนที่หลัง โอ้โหนิ่งแล้วนะครับแม่ นิ่งขึ้นเยอะเลย อ้าวมีกล้วยครับ มีข้ามลง เอ๊ะเอาลงดิ
มองไม่เห็นเลย
เอ๊ะเอาลง เอาลงดิขาน่ะ คุณก็หมุนมาทางนี้สิให้เห็นน้องสิ หมุนมานี่นี่เห็นไหมอยู่ตรงนี้
โอเคไปละ
อ้าว เอ๊ะเอาเนี่ย กล้วยครับ เอากล้วย เอา เอาเจ้าเอา เออ สูง สูง สูงสูง เออ นิ่ง เออ สวย เออ ไปแล้วเสร็จแล้วครับวันละนี้แหละอาบทุกวันเดี๋ยวจะอาบให้ทุกวันนะครับแม่แม่ ไปมา
ไปแล้ว
โอ้โหโอ้โหไปสิอีกพินมันใกล้ไปหรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ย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 เต้ดิเฮ้ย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 โอ้โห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 จ้าสวย สวย เออ เอาเออเอาเต้นอีกแล้วเฮ้ยจะได้กินกล้วยเอาเฮ้ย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 เอาเต้นดิเต้นดิขาเนี่ยขาเออเออเออเฮ้ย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 เออเฮ้ยเอาเต้นดีก่อนโอ้ยเดี๋ยวกินตะกล้วยเลยแบบนี้เอามาเฮ้ยเฮ้ยเอาเต้นดิเฮ้ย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  เฮ้ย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 เอาเต้นดิเฮ้ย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 โอ้โหเต้นให้ดอกเต้นให้ดอกจ้าสวยถ้าต่ำๆแล้ว
ลงดินเลย
เอ้ยเนาะเราเลยไม่อยู่เราก็ออกมาเล่นกับน้องได้นะครับใครเหงาครับใครเหงา เสร็จยังกินเสร็จยัง เอาเต้นสวยๆเต้นสวยๆนะเฮ้ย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 ถอยมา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 เอาเอาเต้นไหมเนาะเฮ้ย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 ปล่อยปุ๊บเต้นปั๊บเลยลูกนี้โอ้ โอ้ยนั่นเนาะเต้นใหม่ก่อนจ้ากินต้นกล้วยเออเฮ้ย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 
เว้ยไปข้างหลังไป
เฮ้ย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 เอา เออจ้าสวย สวย เออ รุ่นนี้จะกินแต่กล้วยอย่างเดียวเลยเฮ้ยเอาอันนี้ก็เฮ้ยเฮ้ยเอา หมุนไปใส่ นี่เอาเฮ้ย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 เอาเฮ้ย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 เอาเต้นดิเฮ้ยเฮ้ยเอาเต้นดิเฮ้ยเอาเฮ้ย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 เออเอ อจ้าสวย สวย เอาแบบลงโอ้เปลี่ยนดูเอา เปลี่ยนดูเปลี่ยนดูต้องเสียบก่อน อาบน้ำไหมอาบน้ำไหม แต่แจ้งแม่ทำไมผมต้องถือตะขอไว้ตลอดนะครับเพราะว่าน้องยังไม่หย่านมนะครับบางจังหวะถ้าน้องเต้นกลัวน้องเตลิดนะครับเราก็จะเอาตะขอเกี่ยวไว้นะครับก็จะไม่อยากให้น้อง เตลิดนะครับถ้าเตลิดแล้วน้องจะเคยตัวก็จะเตลิดบ่อยนะครับก็จะออกงานยากนะครับก็ต้องถือไว้นะครับแม่ถือไว้จังหวะน้องเต้นปุ๊บเราก็จะได้คล้องไว้นะครับกลัวน้องหลุดนะครับกลัวน้องเอา เต้นเอา โอ้ยเกือบถือปากพี่โอ้ยโอ้ยเอาหมุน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 จะคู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 โอ้ยเอาอีกเอาโอ้ยเต้นเราตะกุยเอา มา มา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 อย่าหมุนตัวไปไกลมันจับไม่ทัน เอาเต้นเอา โอ้ยโกรธแล้วโกรธแล้วยาเดียวมาหลังที่ยาวเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเต้นดีๆเฮ้ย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 
ฟาดหน้า
เฮ้ยจ้าสวยจ้าสวยเลยจ้าสวยไม่จริงอ่ะแหม จ้าสวยเดิน เอาเดินเอานอนเอามาทั้งกันเอาโชว์ เอามากระดิบมาหาพี่พึ่งเลยโชว์อยากโชว์เหรอมาหนูอยากโชว์มาโชว์มาโชว์มาโอ้โหเป็นไงครับไม่ต้องมีคนจับนะครับรุ่นนี้ จ้าสวยเสียง เสียง เอานั่งดีๆนั่งดีๆพี่ปื้มเดี๋ยวอยู่เนาะ เอามากระดึ๊บหาพี่เดี๋ยวหมุนดีกว่าหาแม่ดีกว่าหาแม่แป้งล็อกมานี่มานะ มาพี่หมุนมาฝั่งนี้ครับ แอบลงเลย แอบ มานี่โอ้โหเป็นไงครับพลทหารพลทหารเร็วพลทหารเร็วฝึกไว้ฝึกไว้ขโมยกล้วยแม่วันตอนแม่วันหลับมาเฮ้ยมาเร็ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหเก่งแท้น้องสาวไปเนี่ยเอามาอีกแล้วเอามาอีกก่อนโอ้ยเนาะปวดขาแล้วนะครับไม่ได้บังคับน้องนะน้องถึงจุดที่น้องไม่อยากตามน้องก็จะลุกนะครับเออ
โอ้ยโอ้ยเก่ง
เอา เก่ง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  เอามาเต้นต่ออ่ะเต้นต่ออีกนิดนึงอ่ะเดี๋ยวลืมเอาเฮ้ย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 เอาดีดีเฮ้ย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 เอาเต้นดิเต้นดิเต้นดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหเต้นดีๆอ่ะเต้นเร็วเต้นเร็วเต้นเร็วเฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหน่าจะเหนื่อยแล้วน่าจะเหนื่อยแล้วไป เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วครับไปแล้วผ่านมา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 เก่ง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 สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้าสวยบ๊ายบายจ้าเพียง